สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพยัง เอฟ ซี เด่นไกล อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กน้ำนี่ สวัสดียามเช้า นี่นะครับลองท้องก่อนนะครับนี่ พี่ใหญ่ไม่วาดขนุนของเรา เออ ลองท้องพอประมาณก่อน เพราะวันนี้มีหญ้าเจกนะครับนี่ ส่วนพลายโค้กกับพรทิพย์ให้แม่ควานจัดการอยู่ที่บ้านนะครับ ต้องแบ่งงานกันนะครับนี่นั้นไปไม่รอดสังขารไปไม่รอดนะครับนี่ ช่วงนี้ต้อง ถนอมร่างกายไปก่อน ไปเลยครับนี่หญ้าของเรา ยังเหลือเฟือนะครับยังเหลือเฟือ ไปที่พร พี่ใหญ่ไม่วาดขนุนกันเลยนะครับ เอาหญ้าไปสืบตอนเช้าก่อน เออหญ้ายังเขียวขจีอยู่ครับนี่ ยังตัดได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่งานนะครับในช่วงนี้แล้วแต่เวลา ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับงานก็เยอะ ต้องเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับนี่ ไปเรื่อยๆก่อน ให้ร่างกายมันฟื้นตัวมากกว่านี้นะครับนี่ หญ้ายังเหลือหลายสวนอยู่นะครับ งานแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะครับนี่ เราต้องดูงาน หน้าที่ของเราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับต้องไปงานทางอื่นได้ หน้าที่และความรับผิดชอบของหัวหน้าครอบครัวนะครับมันเยอะนะครับมันเยอะ เราต้องเราต้องรู้นะครับนี่ นี่อันนี้ก็จนว่า ออกดอกจนหมดดอกแล้วนะครับนี่ แต่ยังไงก็ยังกินอยู่นะครับ เออไปแล้วครับ พี่ใหญ่ไม่ว่าถนนรอย่าแล้ว นู่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับนั่น ลบกันประจำนะครับไม่วาดกับขนุนนี่ ต่างคนต่างไม่ยอมไม่ถึงกันนะครับ ผูกได้ไม่ถึงกันเท่าไหร่ เออก็ก็ไม่ถูกกันนะครับ ไม่วาดนี่ไม่ยอมเลย เออ อากาศก็เย็น อากาศเย็นนี่มีปัญหากับไหปลาร้าทุกทีนะครับ ยิ่งเย็นมากๆยิ่งแล้วใหญ่เลย ทุกปี เดี๋ยวเราก็อดทนนะครับอดทน เก็บไว้ เราไม่อยากให้เห็นในความอ่อนแอนะครับ ความอ่อนแอไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มาอีกแล้วเดินไปไหนอีกมันไปไม่ได้แล้วนี่นี่นี่ เออ สายบูของเราก็ไม่ยอม เออ อ่าฮะได้ฮะ อ่าเดี๋ยวอ่า อ่า อ่าฮะฮะได้ฮะ อ่าฮะฮะ นี่ไม่ใช่อะไรหรอกพันกันครับ มันพันต้นไม้ซูซานมามา อ่าฮะ ขึ้นมาวะนั่น อือ เออ โทรศัพท์ก็ไม่รู้เป็นอะไรนี่ เอียงไปเอียงมานี่ไม้กันสั่นนี่ เออเนาะ มองอะไรไม่เห็นเลย โทรศัพท์นี่ ลมอากาศเย็นดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่นะครับงานหน้าที่ของเราในแต่ละวัน เราต้องทำงานหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จก่อน หน้าที่และความรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่เราดูแลครับ อย่าปล่อยปละละเลยช่วงนี้ อะไรเยอะแยะนะครับนี่ ก็อยู่ข้างนอกบ้างนะครับบางทีบางวันยังไม่ได้เอาไปแปลงปลูกหญ้านะครับ บางวันก็จะ มีเวลาครับจะเอาไปแปลงปลูกหญ้าอยู่ไปปลูกไปแปลงปลูกหญ้าตรงนี้ลมแรงครับบางที บางจังหวะแต่ก็ไม่มีปัญหาในการ ในการอยู่ของเขานะครับ บางได้เปลี่ยนหลักบ้างโรคติดต่อนี้มัน ได้คุยกับหมอแล้วครับมันเกี่ยวกับภูมิต้านทานของช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าโรคอันตรายร้ายแรงอะไรนะครับ มันอยู่ที่ภูมิต้านทานการติดต่อกัน หมอก็รักษาตามอาการครับตามอาการดู มันอยู่ที่ภูมิของช้างแต่ละเชือกในการกิน ในการกินอาหาร ของแต่ละเชือกในการดูแล อาหารที่กินมีประโยชน์ต่อร่างกายของเขาหรือเปล่านะครับนี่ มีประโยชน์ต่อร่างกายสุขภาพของเขาหรือเปล่า มันอยู่ที่ภูมิของแต่ละเชือกด้วยนะครับไม่มีอะไรที่ที่น่าวิตกกังวลนะครับ เป็นปกตินะครับเป็นปกติ ไม่ต้องไปตื่นตกอกตกใจอะไรมากมายนะครับ ในการเลี้ยงดูในการดูแลเขาเป็นยังไงมันอยู่ตรงนั้นเลยครับอาหารการกิน ในแต่ละวัน ที่ให้เขากิน มีประโยชน์ต่อร่างกายของเขาหรือเปล่ามีอะไรที่ ได้กินดินโป่งได้กินไม้กินอะไร ที่พืชเป็นสมุนไพรต่อระบบ ในร่างกายของเขาหรือเปล่านะครับนี่ เราก็ต้องรู้นะครับเป็นควานดูแลเป็นเจ้าของ ก็ต้องดูแลกันไปนะครับ หมอก็ต้องรักษาตามอาการครับหมอไม่ได้มาเลี้ยงอยู่กับเราทุกวันนะครับ หมอเขาก็รักษาตามอาการนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มอบให้นะครับนี่ เมื่อวานก็จัดไปนะครับนี่ต้นอะลางนะครับนี่ ต้นใหญ่เขาก็กินได้นะครับไม่ใช่ว่ากินไม่ได้ อย่าคิดว่าเขาจะกินไม่ได้นะครับตัดมาให้เขาหน้านี้นี่ช้างจะกินกิ่งไม้ดีนะครับเปราะ เขาจะเสาะมากนะครับเปราะแล้วก็ มีน้ำมันมีมันครับเรียกว่ามีมันช่วงหน้า ใบไม้ผลินะครับนี่ต้นอะลางนะครับดูพี่ใหญ่จัดการนะครับนี่กิ่งใหญ่นะครับ ตรงไหนที่เขากินได้เขาก็จะกินตรงไหนกินไม่ได้เขาก็ไม่กินนะครับ ไม่ต้องว่านู่นนี่นั่นนะครับนี่ มีประโยชน์เยอะนะครับสำหรับกิ่งไม้ กับร่างกายของเขา เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะเล่าเหตุการณ์ ที่อยู่งานช้างให้ฟังนะครับนี่ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับโอกาสเหมาะ จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่แวะมาเยี่ยม ถามข่าวข่าวและก็ ช่วยสนับสนุนอาหารช้างให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอพระครูพระครูประกรรมปกปักรักษาครอบครัว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบุญกุศลกู้นำบุญกุศลกู้หนุนนำยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญในหน้าที่การงานทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ